หยุดครึ่งไม่หยุดครึ่งกระมัง
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเพราะเพิ่งจะประกาศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
ให้เป็นวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมที่ทำให้วันหยุดต่อเนื่องตั้งแต่วันศุกร์ไปจนกระทั่งถึงวันพุธ
ใช่
ใช่ไหม
6 วัน
6 วันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาแต่เข้าใจว่าคนละครึ่งนะเพราะอะไร ดูภาพท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เพจ Facebook ถนนมิตรภาพรถติดบอกด้วยเผยแพร่ภาพและข้อความ ภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนท่านผู้ชม นี่เป็นภาพที่ฮือฮากันเมื่อวานนี้ คือรถติดหนักหน่วง มิตรภาพมุ่งหน้าสระบุรีช่วงลำตะคอง เจ้าหน้าที่เปิดช่องทางพิเศษเพื่อเร่งระบายรถอย่างที่เห็น นี่เป็นภาพช่วงมุ่งหน้าเข้านครราชสีมา
ช่วงตลาดแคพิมายค่ะรถเยอะนะคะแต่ก็ยังพอเคลื่อนตัวได้ค่ะ
นี่
คือส่วนหนึ่งวันนี้ทำงานตามปกตินะคะ
นั่นนะสิครับท่านผู้ชม
ก็เลยต้องกลับกันเมื่อวาน
เอกชนเนี่ยเข้าใจว่าจะทำงานตามปกติเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ธนาคารสถาบันการเงินก็ไม่ได้หยุด โรงพยาบาลหลายแห่งก็เปิดทำการในแผนกที่จำเป็น
ค่ะ
ขณะที่ประชาชนคนรับราชการกับรัฐวิสาหกิจท่านโชคดีเพราะได้หยุดและถ้ามาทำงานได้โอทีต่างหาก
ค่ะ
ต้องแสดงความยินดีด้วยท่านผู้ชมครับ วันนี้วันหยุดแต่เราไม่หยุดเพราะเดี๋ยวลอตเตอรี่ออกท่านผู้ชมทราบใช่ไหม คือเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนพิเศษลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลออก3 ครั้ง
ค่ะ
วันที่1 กรกฎาคม 16 กรกฎาคมและ
31 กรกฎาคมก็คือวันนี้นี่แหละค่ะ
ออกวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้นะฮะ ออกวันนี้เพราะอะไรเพราะวันที่1เป็นวันหยุดวันที่ 2ก็เป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นไม่สามารถจะไปออกหวยลอตเตอรี่ในวันสำคัญทางศาสนา
อาสาฬหบูชา ค่ะ ใช่
ก็เลยมาออกสิ้นเดือน และได้ข่าวว่าเนื่องจากวันหยุดยาวลอตเตอรี่เหลือกันบานเลยจริงหรือไม่ประการใดท่านผู้ชมบอกเข้ามาสักหน่อยท่านผู้ชม ขณะที่วันหยุด การท่องเที่ยวประเทศไทยประเมินวันหยุดยาว6 วันว่าสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวได้จริงๆอันนี้ดูจะเป็นเหตุผลสนับสนุนทางกรุงทางคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
โดยท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยุทธศักดิ์สุภสรบอกว่ายังไง
รายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจะอยู่ที่ 1.66 หมื่นล้านบาทค่ะ
หมายถึงทั้งหมดหรือเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ฮะ คือมันหมุนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
น่าจะหมายถึงทั้งหมดนักท่องเที่ยวเนี่ยประเมินตัวเลขอยู่ที่ 4.96 ล้านคนค่ะอัตราการเข้าพักเฉลี่ยตามที่พักต่างๆเนี่ย 63%
ครับ
ส่วนยอดรูดใช้จ่ายครึ่งปีแรกเนี่ยขยายตัว 90% ค่ะ
อ้าวนี่ครับท่านผู้ชมฮะเราเริ่มต้นแบบนี้ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ท่องเที่ยวให้สนุกสนานส่วนคนที่เป็นคนที่ไม่ได้หยุดก็กลับมาทำงานทำการปกตินะครับแล้วพรุ่งนี้หยุดใหม่
ใช่
ท่านผู้ชมฮะ